ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลามายามแล้วครับ ว่ามันสิหมานบ่หมานกับไปเบิ่งนำกันเลยครับ
ก็เลยมายามตะเช้าแต่เซียนเลย
มันหลายขวดครับ
โอ้หลายขวดครับพี่น้องติดตามกันครับ พี่น้องพี่ ใส่อันหนึ่งในในถัง นี่ครับพี่น้อง ติดตามกันครับวันนี้ มาแต่เช้าเนี่ย นะครับ ตอนนี้ครับเวลาประมาณหกโมงเช้าครับ อากาศดีครับบ่บ่หนาวปานใด นี่ครับพี่น้องนี่นี่ครับตัวหนูซิ่ง อยู่นอกขวดก็มีครับ
นี่ครับพี่น้อง
จับจับจับหางโชว์บ้าง ตอนนี้มันก็ยังมันก็ออกอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับหนูซิ่งครับ เอาใส่เก็บเลย ครับ อันนี้ได้มาหนึ่งแต้มครับแต่อยู่ข้างนอก ใส่เบื้องบางนี้บ้าง
โอ้มีแต่หมดครับพี่น้อง
บางนี้ ถึกสองครับพี่น้อง อันนี้สองแต้ม แต่ ถือว่าหมานให้เราครับพี่น้อง เทลงเลยเทลงเลย นี่ครับ นี่ครับพี่น้องอีกขวดหนึง ใช้ได้ไรปะ
อืม สอง สองตัวครับ
ตอนนี้ก็สองตัวครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อไปเลยครับ นี่ครับเย็นนะครับ
อืมครับ หมานครับ
นี่ครับพี่น้อง โอ้เต็มเต็มขวดเลย อันพอรอเลยครับพี่น้อง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้พี่น้องครับขวดน้อยๆครับขวดนี้ได้แปดตัวครับพี่น้อง ปลา สุดยอดเลยครับ ติดตามขวดต่อไปครับพี่น้อง
โอ้คนกระมาอีกแล้วครับ
ตอนนี้ก็มากันนะพี่น้องครับ ที่ไรเส้นไหน
หนึ่ง สอง ครับจานที่สาม ว่าเป็นตาเอาเนาะครับ
ครับตัวตายกับมี่ครับ เอาสั้นลงไหม สี่ สี่ตัวครับพี่น้องบังนี่ บังต่อไปครับพี่น้อง ถือบ่
ถือครับ
ตอนนี้ก็ยังพนันได้ผ่าแตกบังนะครับ แน่นอนครับเช้านี้น้องซิ่งหลาย
อืม
นี่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
สอง สาม สามตัวครับ
สามตัวครับ ถือว่าหมานครับ ถือคือบังก็ได้พลาดครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้า ครับพี่น้อง บังหนึ่ง
โอ้ครับ
บ่พลาดอีกแล้วครับพี่น้องถือคือเก่าครับหมานคือเก่าครับ
อืม
ดึงหางเลย ครับหมานคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ ติดตามต่อไปครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า สุดยอดแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้นี่ก็ คิดว่าสิหมานด้วยกันครับ
ตัวเดียวครับ
นี่ครับ ยังได้อยู่ครับ ครับ ติดตามบังต่อไปเลยครับพี่น้อง การหาอยู่หากิน ทางบ้านเรานี่ก็ ถือว่าหาอยู่หากินได้ อย่างสบายเลยครับ ว่าสิเป็นหา หนูซิงหาหนู ใหญ่ หรือว่าหากินแนวอื่นครับก็ หาอยู่หากินได้ โอ้เป็นอย่างดีครับแถวนี้ครับ อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง นี่นะครับ
งานครับสองตัว
ถืออยู่ครับพี่น้อง
สองตัวครับพี่น้อง
นี่ครับ สุดยอดแล้วครับ ติดตาม บังต่อมาเลยครับ
อันนี้ก็นาสิหมานครับ
ขึ้นเบิ้ง
โอ้พี่น้อง
ถือคือเอาครับพี่น้อง
นี่คือเอาครับสามเตียมครับ
ง่ายๆครับวิธีหากินแบบนี้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง เอ่อติดตามหมองต่อไปนะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้า สุดยอดเลยครับ อยู่ตรงไหนตรงหน้า อากาศดีครับไม่
มองนี่ก็หมานด้วยกันครับ
นี่ครับอีกบางหนึ่ง
โอ้
ถือว่า
บ่ถือครับ
ครับ บางนี้เป็นบางมันครับแต่ว่าบ่ถือครับ ติดตามบางต่อไปเลยครับ บางนี้เป็นไงครับบางนี้
โอ้เครื่องขวดเลยครับ
อ๋อเด็กเครื่องกวดมานะไป เบิ่งเด็กตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้วครับพี่น้อง แปด เก้า ขวดขวดน้อยๆได้เก้าตัวนะครับพี่น้องมั้งครับ
บ่ตายก็นี่ครับมันเตียงกันตาย
ถือหลายๆตายกับมี่ครับ เบิ่งบังต่อไปได้ครับ เบิ่งอีกบังหนึ่งครับพี่น้อง
โอ้หมานคือเก่าครับพี่น้อง
หมานคือเก่าครับ เทเลย
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง สาม
สาม สี่
สี่ครับ
นี่ครับ นี่ครับ มาเบิ่งอีกบางหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง
หมานคือเก่าครับพี่น้อง
บรรยากาศยามเช้า โอ้ เชือกไฟมาอีกแล้ววะนะ โอ้ นี่ครับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม สี่ สี่ตัวครับพี่น้อง นี่ครับเราก็ ไปเบิ่งบังต่อไปเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง เทน้อยเทหลาย บ่พลาดอีกแล้วครับ
แบบนี้กันครับ หนึ่ง สอง สาม
สามแต้มครับพี่น้อง นี่ครับเข้ามาหอดบังสุดท้ายแล้วครับ บังสุดท้ายมันแล้วมัน
โอ้ครับ
สุดท้ายกับมันด้วยกันครับพี่น้อง
หมานครับ หนึ่ง
สอง
สอง
นี่ครับ จะเทขึ้นไหมล่ะ สาม สี่ อืม ออกแล้วเว้น
ตัวหนึ่งตัดไว้ เท่าที่ได้ก่อน
หา กับมันค่าจับหางไว้เออนึกออกมาบ้าน นี่หา หก เจ็ด บางนี้ครับพี่น้องได้แปดตัวครับ ถือว่ามัน นี่ครับพี่น้องผลงาน นี่ครับ เป็นไงครับเส้นไฟมือนี้ ถือว่าประสบผลสำเร็จปะ
ประสบผลสำเร็จ
ก็ หาอยู่หากินแบบนี้กับมันได้อพี่น้อง นี่ก็เส้นไฟรับรองผลว่าหมานแท้แน่นอน นะครับ
งาน
เฮาก็แต่พบกันกับคลิปต่อๆไปครับ สุดยอดว่าเส้นไฟ
ครับสุดยอดครับ
ไปยกโบ ครับสวัสดีครับ
ครับ